นะครับเนาะมาลงกล้องกันนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนาะหลังยันสี่นะครับเนาะปี2514นะครับเนาะนี่นะครับ พิธีเดียวกับปี15นั่นแหละพิธีใหญ่ๆนั่นแหละนะครับเนาะออกวัดโคนอนนะครับเนาะ อันนี้เป็นหลังยันสี่นะครับ ก็ดูนะครับเนาะ เนี่ยนะครับธรรมชาติของพระแท้เนาะปี1กว่านะครับเนาะคมชัดนะครับ เนื้อหาเห็นไหมครับ สร้างโดยการปั๊มนะครับ เนี่ยคมชัดเนื้อหานะครับผมนะแล้วก็หูเจาะเรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ ด้านหลังนะครับ หลังยันสี่นะครับเนาะ เนี่ยนะครับคมชัดนะครับหนูหูเจาะปิ้นนะครับเนาะ นี่ นะครับยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับ วัดโคนอนนะครับ มีนาคม2514นะครับผมนะ นี่นะครับ แล้วก็นะครับเนาะขอบตัดนะครับเนาะ ก็นะครับ บางคนไม่ดูอะไรไม่ดูก็ไม่ว่ากันแต่ผมดูนะครับเนาะขอบตัดก็คือเป็นตัดฉีกนะครับเห็นไหมครับ เป็นเครื่องตัดในยุคนั้นนะครับผมนะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับนะตัดฉีกนะครับเนาะเป็นเครื่องตัดในยุคนั้นนะครับ ก็คือนะครับเนาะกรรมวิธีการสร้างในยุคนั้นนั่นเองนะครับเนาะ นะครับ พระนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนเนี่ยนะครับ ท่านไปเสกในวัดของท่านนะครับ วัดโคนอนเนี่ยนะครับเนาะ นะครับ ก็คือใช้บารมีของหลวงปู่เอี่ยมนะครับนะมาร่วมเสกนะครับนะ ผมมองว่านะครับนะถึงจะเป็นพระยุคหลังนะครับ ถึงจะเป็นพระยุคหลังที่ไม่ทันท่านแต่ก็น่าใช้นะครับ เพราะมีหลวงปู่โตหลวงพ่อแพรหลายเกจิอาจารย์นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะมาร่วมปลุกเสกนะครับใช้พระอย่างนี้ครับนะครับ ราคายัง จับต้องได้นะครับเนาะ พูดตรงๆนะครับเนาะนะครับ ดีกว่าไปใช้พระเกอุปโลกนะครับ ที่ประวัติการสร้างยัง นะประวัติการสร้างก็ยังรู้ๆกันอยู่นะครับเนาะ จะเป็นยังไงอะไรยังไงก็นะครับเนาะใช้อย่างนี้นะครับนะประวัติการสร้างชัดเจนนะครับนะ กรรมวิธีการสร้างชัดเจนนะครับ แท้ดูง่ายอย่างเงี้ยนะครับสบายใจนะครับเนาะ พระแท้เวลาเราระลึกถึงท่านถูกไหมครับ เราก็เอ้ยมีของแท้นะครับ แต่พระพูดง่ายๆนะครับ พระก้ำกึ่งนะครับพระก้ำกึ่งเวลาเรา จวนตัวนะครับ เราจะคิดเราจะระลึกถึงหลวง คือเราจะขอบารมีจากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เราจะขอท่านปุ๊บมันก็จะมีจุดกึกแล้ว แท้ไหมวะ ใช่ไหมวะ เข้าใจไหมครับ นะถูกไหมครับ ก็คือนะครับเนาะมันเหมือน ในความดีอะนะครับ เรายึดมั่นในความดีนะความดีมันก็คือความดีถูกไหมครับ นะครับ พูดถึงความดีนะครับเนาะบางคนก็นะครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับ ที่ว่าทำบุญนะส่วนมากทำบุญแล้วก็แบบจะกรวดน้ำจะกรวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันก็เป็นสิ่งดีนะครับเนาะแต่ถ้านะครับบางทีเราไม่สะดวกนะครับ บางทีมันไปอย่างนั้นอย่างนี้ไม่สะดวกเรื่องกรวดน้ำมันไม่มีที่กรวดอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอกพี่นะครับเนาะ